โอ้ยดี เอาเว้ย
โคตรดีครับ
โอ้ยแหมมีแกว่ง
เจ็ดเก้านะเจ็ดเก้า
โคตรดีครับ
นิดหน่อย
เจ็ดเก้าโอ้
โอ้
ย
ย แปดจุดศูนย์ศูนย์หกยืนหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการครับ
ใครที่จำบรรยากาศภาพนี้ได้นะครับนี่คืออู่ของน้องชายผมอีกคนหนึ่ง golffy นนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญานะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถิติแชมป์ Pro Six ในรายการ Souped Up Reunion ต้องต้อง Rio Present Souped Up Reunion อ่านะครับซึ่งคนก็อยากมาพูดคุยกับเขาแหละว่าเพียงการเป็นแชมป์ครั้งนี้มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะมันเหตุการณ์มันพลิกไปพลิกมาจากม้ามืดเป็นม้าป่วยก่อนแล้วอยู่ดีๆกลับมาเป็นม้ามืดอีกทีแล้วพอดอกสุดท้ายม้าป่วยอีกละคืองงไปหมดละนะครับแล้วก็บางคนที่เกิดมาในยุคนี้น้องๆนะครับอาจจะไม่รู้จักพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเฮ้ยเขามาเป็นตัวขี่ได้ยังไงวันนี้เราจะมาพูดถึงเอากันแบบคร่าวๆว่าการเป็นนักแข่งอย่างนี้นะเรื่องแรกการเป็นนักแข่งที่เขาเรียกว่านักแข่งมืออาชีพอะที่จะต้องจ้างมาขับเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะฮะที่เขาถึงจะจ้างใช่ไหมสองเขาเป็นใครเอาแบบคร่าวๆนะครับสามเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงบ้างอ่าจะเล่าให้ท่านผู้ชมจะได้หายคาใจใน Pro Six ท่านผู้ชมจะได้ดูใน YouTube ของ เอ็กซ์ โอ ที่พี่มืดตัดเป็นไฮไลท์ของ Pro Six ใน Supra แล้วก็ฟังคลิปนี้ควบคู่ไปด้วยว่ามันเป็นยังไงแบบไหนน้องชายผมพร้อมแล้วอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมครับ golffy ครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ไม่ได้เจอกันกี่วันวะ
สวัสดีครับ
เดือน
เดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับผม
Souped Up จบ
ใช่ครับ
คำถามเยอะมากก๊อฟ
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนเลยผมเห็นเดี๋ยวนี้ตั้งแต่คุณไป drift เนี่ย
ครับ
การแต่งกายคุณมันมีโลโก้ Rio อยู่เนี่ยอันนี้อันนี้เรื่องแรกก่อนเลยอันนี้อยากรู้ส่วนตัวก่อนเลย
ครับ
คุณมีสปอนเซอร์เป็น Rio ได้ไงอ่ะ
อ่าวีโอสนับสนุนรถ drift
รถ drift อ่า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 ซึ่ง
ผมใช่ครับรถ drift
drift มันเกิดจากตอนโควิดใช่ไหม
ใช่ครับ
drag ไม่มี
ไม่มี
ก็ drift เลย
drift
คือตอนนั้นคือถ้าเกิดว่า drift ไม่มีมีโกคาร์ทก็จะไปโกคาร์ทว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็ย้อนกลับไปก่อน
อ่า
อ่าช่วงโควิดมันมันไม่มีงาน
อ่า ไม่มีงานแข่ง
อ่าไม่มีงานแข่งซึ่ง
เออพูดดีๆดิไม่มีงานไม่มีงานทำไม่ได้ไม่มีงานแข่งอ่า
<laughs> มันไม่มีงานแข่งเสร็จปุ๊บผมได้โทรไปปรึกษาพี่อั้นออโต้โมทีฟ
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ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 
ผมเห็นเขาเอารถ drift ไปซ้อม
อ่า
ซึ่งผมก็บอกเฮ้ยมันจะวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ฝนตกก็วิ่งได้อะไรก็ได้ มันน่าสนุกดี
อ่าไม่เหมือน drag
ใช่ครับ
drag ฝนตกก็บ้านใครบ้านมันอ่า
ใช่ครับ ก็ก็เลยชวนกับจุ๋ยโมดะ
อ่า
ว่าทำรถ drift สักคันไหมไปลองเล่นกันดู
อ่า อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าเล่นแล้วติดใจประสบความสำเร็จ ต้องใช้คำว่าประสบความสำเร็จเลย
ซึ่งคุณก็ drift ไม่เป็น
ไม่เป็น ผมหัดก่อนหน้านั้นสิบวัน
กูหัดปีกว่ากูยังทำเลขแปดไม่ได้เลยก๊อฟ
สิบวันแต่ผมได้ คนสอนผมก็ละเอียดพี่เอ็มเดอะสตาร์กับพี่เต๋า
อ่า
ซึ่งเป็นลูกศิษย์พี่เอ็มอีกทีหนึ่ง
เข้าใจคือคือบอกน้องงี้สิบวันเฮ้ยพี่แม่งมอง
ครับผม
คนผมผมเคยเจอคนแบบคุณมาเยอะ
ครับ
คนที่มี skill ขับรถ มาก่อน
ครับ
หรือมีประสบการณ์พอพอแล้วพวกนี้เขาเข้าใจรถอ่ะ
ครับ
พอพอเป็นกีฬา drift เนี่ย มันแป๊บเดียวมันปรับตัวเข้าหารถแล้วเขารู้จักการใช้คันเร่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการการ
ใช่ครับ
drift เนี่ยอย่างผม อยากเป็นนัก drift มากชอบ เราจะผมไม่ใช่เป็นนักแข่งเพราะฉะนั้นเนี่ย การ drift ของผมผมจะคิดว่าควันเยอะๆกูต้องคันเร่งเยอะๆมันต้องแหมจุ่มให้มันฮะแต่จริงๆการ
อ่า
drift มันมันเลี้ยวด้วยคันเร่งด้วยมันเลี้ยวด้วยมือด้วย
ครับ
ถูกไหมคือคันเร่งเยอะไปก็ไม่ได้น้อยไปก็ไม่ดีต้องสัมพันธ์กับพวงมาลัยเพราะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาการที่เป็นนักแข่งมืออาชีพมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
มันก็ทำให้การปรับตัวเข้าหารถมันง่ายขึ้น
แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ยังไง
ข้อดีคือผมขับได้หมด ขับไม่ว่ารถจะเป็นอาการไหนผมจะไปอ่ะผมไปให้ได้
อ่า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 
แต่ข้อเสียคือผมจะไม่รู้อาการรถจะไม่รู้ว่าผมจะต้องแก้ไขได้ด้วยตัวเองยังไง
หมายความว่าไงไม่เข้าใจ
ก็คือแบบอย่างสนามลายแต่ละสนามมันกว้างใหญ่ไม่เท่ากัน
ถูกถูกถูก
เราอาจจะต้องแก้มุมโทมุมอินเอาล้อหน้าซึ่งผมสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้
เออ
ต้องไปปรึกษา
อ๋อคุณบอกอาการรถไม่ได้
คนอื่นไม่ได้ไม่ได้
คุณมีหน้าที่คือ
ไม่ ขับอย่างเดียว
จะเอาข้างไป
ใช่ครับ
ก็ไปด้วยทุกวิถีทางที่ตัวเราสองมือสองเท้าจะเอาข้างไปให้ได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
รถมันจะ grip หรือ camber มุม toe ไม่ได้ไม่รู้
ไม่รู้แยกไม่ออกเลย
ก็ไปก่อนละ
เอ่ออาการที่เราเจอกันบ่อยมากคือ เปิดเยอะๆ
อ่า
พวงมาลัยมันจะล็อก
อ่าอ่ะมันสุดแล้วนี่อ่า
ใช่ครับ จริงๆมันมีวิธีแก้ให้มันเบา
อ่า
ผมไม่รู้
อ่า
มันล็อกผมเปลี่ยน rack ซื้อปั๊ม power ซิ่งซื้อทุกอย่างก็ไม่หาย
อืม
จริงๆแล้วมันคือการตั้ง อะไรที่มันสมดุลกันที่สุด
อ่าเข้าใจ
แต่ผมซ้อมเป็นสิบสิบรอบก็ล็อกผมก็จะซ้อมอยู่อย่างนั้น
แต่ถ้า drag คุณบอกได้
ใช่ครับ
ว่าหลังไม่เกาะ
ใช่ครับ
หลังเกาะไปหน้าลอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะพอคุณไป
ใช่ ใช่ครับ
drift สิบวัน
ครับ
ซ้อมอะไรประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
สปอนเซอร์มาไง
สนามแรก
อ่ะ
แข่งขันรุ่น New Gen รู้สึกว่าจะได้ได้ที่สองหรือที่สามครับ
อ่ะ ยังไม่มีรีโออ่ะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี อ่าไม่มีอ่า
อ่ะ
อ่าพอเสร็จจากสนามนั้นปั๊บ อีกวันหนึ่งมาเลย
สปอนเซอร์เข้าเลย
เข้าเลยครับเป็น Leo เอก่อน
อ่า
ครับผม
อ่า
Leo เอเสร็จก็ ก็มาเปลี่ยนเป็น Leo ธรรมดา
ก็เป็นคันนี้เลย
ใช่เป็นคันนี้ก่อน
รีโอนี้เลย เอาคันนู้นก่อน
ใช่ครับ
แต่โอเคคันนู้นคนอาจจะจำภาพไม่ชัดอ่าก็จะเป็นคันนี้
อ่าจำไม่ได้เป็นคันนี้ใช่ครับคันนี้
ที่เป็น โลโก้รีโอเลย
ใช่ครับ
ก็อยู่กับคุณมาถึงวันนี้เลย
ใช่ครับ
ว้าว คือต้องบอกงี้ท่านผู้ชมครับการผมต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ leo เลย ที่สนับสนุนนักแข่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราอะสปอนเซอร์แบบนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่คือสปอนเซอร์ตัวเอง แล้วก็ชิบหายเอง หมดเอง
<laughs>
เลิกเอง
ครับ
ย้อนกลับมาหน่อยนึงไขข้อข้องใจท่านผู้ชมกันต่อ เริ่มเข้าเป็นนักแข่งได้ยังไงอะ
ก่อนที่จะเป็นนักแข่งก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปพี่
อ่าอ่าอ่า
ก็เคยไปวิ่งแบบต่อสี่แผ่นห้าแผ่น
อ่าอ่ากับกับกับผมนี่แหละอ่า
อ่าก็ก็ อ่าใช่ครับก็
อ่าอ่าอ่า
จนสุดท้ายวันหนึ่งรู้สึกว่า ผมอยากเป็นนักแข่งอาชีพ ผมก็ผันจากวัยรุ่นเล่นรถ ไปเริ่มต้นแข่ง Souped Up ในปี สองพันสิบ
สองพันสิบก็สิบสี่ปีที่แล้ว
ใช่
นะปีนี้ก็สิบสี่ปีที่แล้ว
สองพันสิบ
รถคันแรกที่ขับคือ
เอ็ม อาร์ ทู ครับ สีเขียวลายธงชาติไทย
อ่า จำได้ว่าคุณก็จะอยู่แก๊งเดียวกับพี่มั่ม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ในก๊วน เอ็ม อาร์ ทู
ใช่ครับ
R Spec ทู
ใช่ อาร์เอฟ
ใช่ไหม
ทู คือ
ที่จะมาเป็นฝูงเลย
บ้านผมเลย ใช่ครับ
อ่ามาเป็นฝูงเลย เรื่องที่เป็น เอ็ม อาร์ ทู เป็นรถส่วนตัวด้วย
ใช่ครับ
รถที่ใช้งานประจำวัน
ใช่ครับ
ไปจีบหญิง ไปเที่ยวกับเพื่อนก็คือคันนี้
ใช่ครับ
ก็มาทำแข่ง
ใช่ครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย รถคันนั้นขายไป
อืมเหลือแต่กันชนทิ้งไว้
ก็ อ่าใช่
เออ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 
แล้วก็มาพี่ลุงก็ให้มาขับคันนี้
คือพี่มามาขับวันนี้อยู่ป่ะหรือพี่พี่พี่ลุงขับ
ไม่ใช่ครับ อ่า เป็นพี่ลุงขับเอง
อ่าผมจำได้มันจะมีคุณพี่มั่มพี่ลุงอยู่สามสี่คนเนี่ยที่เอ็มอาร์ทูแบบเนี้ยเออ
ใช่ครับ คันนี้เป็นรถส่วนตัวพี่ลุงเอง
อ่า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 
ซึ่งก็ขับจนมาถึงปี สองพันสิบห้า
อ่า
ห้า ปี
อ่า
ที่ขับคันเดียวรุ่นเดียว
อ่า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 
รู้สึกปีนั้นจะมี อาร์ สามสิบสอง ของพี่อูทูบเซอร์วิสของเติร์ดสทเติร์ด
อ่า พี่วิทย์พี่วิทย์อ่าอ่า
ใช่ของพี่วิทย์ แล้วก็ได้ สองร้อย ของแสงไทย ปีนั้นคือปีแจ้งเกิดของผม
เข้าใจละ
ครับ
ถ้าจะบอกท่านผู้ชมอย่างงี้ขี่ เอ็ม อาร์ ทู อ่ะขี่ให้เร็วแม่งยาก
ใช่ครับ
คือดูเหมือนขับง่ายนะเวลาผมพากผมจะบอกว่า เอ็ม อาร์ ทู เนี่ยมันออกตัวดีเพราะเครื่องมันอยู่หลัง
ใช่
mid engine น้ำหนักถ่ายลงหลังโอเคถ้าคุณขี่เล่นบนท้องถนนน่ะออกตรงๆกับเพื่อนอ่ะโอเคมันอาจจะขี่ง่ายแต่ถ้าขี่ให้เร็วอ่ะสำหรับ เอ็ม อาร์ ทู เนี่ยแม่งยาก
ยากมาก
อ่าเพราะมันคันเร่งมันต้องละเอียดอ่อนคือมันต้อง perfect อ่ะ
ใช่ครับ
บางทีรีดคลัตช์
ใช่ครับ
ช้าไปก็ช้าเลยบางทีเร็วไปก็พังเลย
ใช่ครับ
คือมันต้องพอดี
ใช่ พอดีมากๆเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้น เอ็ม อาร์ ทู ก็ถือว่าเป็นอาจารย์คุณเลย
อาจารย์
ในการสอนวิธีการขับขี่
ใช่ครับ
แต่คราวนี้พอคุณกระโดดไปขับอย่างสองร้อยอย่างสกายไลน์อย่างเงี้ยระบบขับเคลื่อนมันต่างกันอะแพลตฟอร์มมันต่างกันปรับตัวไง
อืม จริงๆแล้วพื้นฐานทักษะใกล้เคียงกันทุกรถ
อืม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 
ในการออกตัวเนี่ย มันจะมีวิธีของมันก็คือการ อ่าผมจะเป็นคนออกคลัตช์เนี่ยยกออกมาแบบรถแทบจะวิ่งละ
อ่า
ผมก็แตะกลับไปนิดนึงแล้วคันเร่งเนี่ยจะเหลือจะขาดอยู่ที่เรา control
อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่ง ในการที่เราแตะคลัตช์ไว้แค่นั้นอะจังหวะที่เราออกมันจะทำให้เรา มันไม่ล้นจนเกินไป
อ่ะเข้าใจ
แต่ถ้าขาดก็ซวยหน่อยเราก็ต้องเผื่อคันเร่งการกอคันเร่งเนี่ย เอ็ม อาร์ ทู คือรถที่กอยากที่สุด
ถูก
ครับ
มากไป
มากมากก็ไม่ได้ใช่ครับ
ก็เละ น้อยไปก็ไม่ไปเลย
ก็ ไปไป
มันต้องพอดีต้องอิ่มต้องอิ่มต้องอิ่มเพราะคุณว่าขับมาห้าปีได้ขับได้ขับจากอู่พิวิททูปได้ขับจากเบนซ์แสงไทย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่แปลกถามผมนะไม่แปลกวันหนึ่งท่านผู้ชม เด็กผู้ชายคนนี้เรียกเป็นเด็กนะมั้งเป็นวัยรุ่นอยู่เลย มันขี่คันนี้ได้ไงวะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะขี่ได้นะคือคือด้วยด้วย step ขั้นบันไดอ่ะ
อ่า
คือหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้าเหมือนเหมือนเพื่อนผมไอ้ปะทวยอ่ะ
ครับ ครับ
มันมันอยู่หนึ่งสองสามสี่แล้วห้า นานมากใช่ไหมใช่ไหมแต่อยู่ดีเองปึ้งปึ้งปึ้งแล้วเองไปอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงๆมัน ก่อนหน้าคันนี้ ก็เป็น Pro Four ก่อน
อ่า
ซึ่งห้าปีนั้นอ่ะผมก็งองแงกับพี่ลุงมาตลอดว่า
อ่า
ผมไม่อยากขับรถเรเดียนแล้ว
เพราะ
ผมเบื่อโหพี่ อยากเป็นนักแข่งอ่ะแต่ได้ขับแต่รุ่นซูเปอร์
รถรถถนนอ่าอ่า
อ่ารถถนนมันก็คือรถ street นั่นแหละพี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเก็บเงินทำ เอส สิบสี่ คันนี้แหละเป็น Pro Four เครื่อง สามเอส
อ่า จำได้
อ่าก็ ก็ แข่งอยู่สัก สองปี
อ่า
จำสามเจ็ดศูนย์สีเขียวสะท้อนแสงได้ไหม
จำได้
พี่มั่มอ่ะ ยกรถคันนั้นให้ผม
ให้เลยเหรอ
ยกให้
อ่า
ยกให้เสร็จด้วยความสด สดจีเลย
อ่า อ่า
ไม่รู้อะไรรถเฟรมต้องทำไง
อ่า
วิ่งได้จะวิ่ง
อ่า
ข้าม track
จำได้อ่าอ่าพอคุณพูดผมจำได้อ่ะ
ข้าม track เสร็จปุ๊บ ผมรู้สึกว่า
กลับไปซูเปอร์ดีกว่าเว้ย
เราไม่มีความรู้ใช่มันอันตรายมากซึ่งถ้าชนไปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แข่งเลยก็ได้
อ่าอ่า ก็ตังไปทิ้งอ่ะ
ผมก็เลยขอพี่มาว่าผมขอรื้อมาต่อยอดเป็นหน้ายาว
อ่า
ซึ่งก็ บางส่วนที่เรา จ่ายไหวเราก็จ่ายส่วนที่ไม่ไหวเราก็ขอเขาก็ก็มาเป็นคันนี้
งั้น งั้นพูดกันตรงๆแสดงว่าคุณไม่ได้ขับ Space Frame นาน
ไม่
คุณแค่ขับแค่แว็บสองแว็บ
แค่สอง
คันเขียว
สองครั้งสองครั้งก็คือวิ่งได้แค่สองรอบแค่นั้นเองครับ
แล้วข้ามมาคันมันเป็นเป็น dragster เลย
เป็นคันนี้เลยใช่ครับ
ซึ่งหมายความว่าเหมือนที่พี่ชนีเคยบอกผมว่า รถที่ขับยากที่สุดก็คือไอ้ Space Frame นี่แหละ
ใช่
ส่วนไอ้บ้านเนี่ยดูเหมือนยาก
จริงๆมันง่ายมากใช่ครับ
แต่ไอ้เนี่ยง่ายสุด อ่าแต่มันก็มีความยากในตัวนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าใครขี่ก็ได้นะไม่ใช่อ่าแต่แต่มันก็มีความยากในตัวแต่คือ Space Frame ด้วย physical มันเครื่องอยู่หน้า
ใช่ครับ
เรานั่งอยู่หลังเครื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่คนแม่งนั่งอยู่หลังเครื่องอ่ะแม่งจะยาก
มันน่ากลัวมากนะอยู่ในรถ
อ่าแต่ถ้าเครื่องอยู่หลังเราอ่ะ
ใช่ครับ
มันง่ายสองคือ wheelbase มันยาว
ตรงอย่างเดียว
มันมันไม่มี ไม่มีดิดดิ้นอ่ะมันมันมีแค่ยกล้อ
ใช่ครับ
กับตรง หรือแย่ที่สุดคือออกไปแล้วฟูยางฟูแล้วไปไม่ได้
ใช่ครับ
อาจจะมีเป๋หน่อย แต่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 ก็ไปต่อไม่ได้ก็ต้องยกคันเร่งอ่ามันมีแค่นั้นเราเราเราเลยเห็นเฟรมในบ้านเรา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เกิดอุบัติเหตุน้อย
ใช่ครับ
ไม่นับ Top Fuel เมืองนอกนะไอ้นั่นอีกเรื่องอ่าไอ้นั่นไอ้มันมันหน้าเหมือนกันแต่มันอีกเรื่องหนึ่งอ่าอ่าอ่าก็คือคุณไม่ได้อยู่ในใน
อันนั้น เร็วมากครับ
space frame นานก็เลยข้ามมาเป็นคันนี้ ย้อนกลับมาคำถามที่ทุกคนอยากรู้ครับ การเป็นนักแข่งมืออาชีพอ่ะมันต้องมีข้ออะไรบ้างอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้อที่หนึ่งเลยสำหรับผมนะ
อ่า
ผมใส่ใจกับรถ
อ่าถูก
ไม่ดื้อ
อ่า
ผมเองผมก็เคยดื้อมาก่อน
อืม
ไปไม่ได้กูจะไป
อืม
ก็มันก็ไม่มีอะไรดีครับทำการบ้านกับมันกับรถที่เราขับ
อืม
ว่ามันจะต้องเป็นเป็นแบบไหนท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็มีแรงจริงๆแล้วเป็นชีวิตนักขับเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันก็กดดันนะขับดีเสมอตัว ขับชั่วก็ติดตัวไปจนตายกัน
แล้วชีวิตเราอีกอ่ะ
ถูกต้อง
ไม่รวมอุบัติเหตุอีกนะ
ใช่ครับ
ซึ่งรายได้ดีไหม
ก็
ถามตรงๆเลยรายการนี้เราเรียวๆอยู่แล้ว leo เนี่ย
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรถ้ามี
พอสมควรแต่ ผม
เราไม่บอกตัวเลขนะถ้ามีงานแข่งทุกสัปดาห์แล้วคุณเป็นนักแข่ง
ครับ
รับจ้าง
ครับ
ทุกสัปดาห์เช่นกัน
ครับ
เดือนหนึ่งเลี้ยงชีพตัวเองได้ไหม
ได้ครับ
อ่าอันนี้สำคัญต้องขอบคุณ leo อีกครั้งที่สนับสนุนผู้ชายคนนี้แล้วอยากให้สปอนเซอร์เจ้าอื่นๆดู
ใช่ครับ
leo เป็นตัวอย่างแล้วก็สนับสนุนนักแข่งแบบนี้กีฬามอเตอร์สปอร์ตผมพูดเสมอก๊อฟจะได้ยินว่าบ้านเราไม่แพ้ใคร
ครับ ใช่ครับ
ในโซนเนี้ย
ครับ
ผมว่าเราไม่แพ้ใครเลยอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคันนี้ครับเข้ามาดูใกล้ๆกันหน่อยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นผมบอกผมผมคุยกันแบบก็สิบมันคือม้ามืดแต่ทรงไม่มีอันนี้พูดกันตรงๆนะ
เอา เอา เอาแบบตรงๆเลยนะ
อ่ะ
ม้านอกสายตา
ถูกอ่ะพูดนี้ก็ถูกอีก
เอา คือจริงๆแล้วรถคันนี้เกิดมาเมื่อสักสามปีที่แล้ว
แล้วมันไม่เคยประสบความสำเร็จ
ไม่เคย ซึ่งผม
ถูก
ผม ผม ผมเป็นคนขับเองนี่แหละแต่ไม่
ถูก
ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
พอมาปีนี้ก็พี่ทางสสกับพี่อ้วนก็โทรมาว่าให้ผม
เออ เออ ขับ
มาขับคันนี้
อ่า
ก็
ซึ่งคุณขับคันนี้มาตลอดไหมหรือมีคนอื่นขับมาด้วย
ไม่มีครับ แต่รถคันนี้ไม่ค่อยได้ออก
อ่า
พี่อ้วนเนี่ยงานค่อนข้างเยอะ
เออ Souped Up หลายคันมากอ่ะ
หลายคันมาก
ต้องมีเป็นสิบอ่ะอ่า
ก็เลยคือรถอะรถรุ่นโปรเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดเยอะ
ถูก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 
มากๆซึ่งจริงๆแล้วผมวางแผนกับรถคันนี้ไว้ค่อนข้างดี
ครับ
สามอาทิตย์ก่อนจะแข่ง
อืม
ผมเอารถมาซ้อม
อ่า
ก็เจอปัญหาออกไม่ไหว
อ่า
ออกไม่ไหว ผมก็กลับมาแก้ พี่อ้วนเนี่ยทำเครื่องมา
อ่า
ทุกอย่างผมเจอหมดเลย จูนเพลากลางขาดทำเพลากลางไปซ้อม
เฟืองท้ายแตก
เฟืองท้ายแตกเพลาข้างขาด
อ่า step มาตรฐานเครื่องไม่ไหวทำใหม่จูนใหม่พอจูนดีเครื่องแรงพอเกียร์แตก
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเกียร์ซ่อมมาหาจุดเจอเพลากลางขาดพอเพลากลางซ่อมเปลี่ยนของดีใส่เฟืองท้ายแตกเฟืองท้ายแตกเสร็จเปลี่ยนเฟืองท้ายดีเข้าไปเพลาข้างขาดแม่งคือสูตรสำเร็จของรถ
ใช่ครับ
drag เลย
วัน qualify จริงๆแล้ววันนั้นเขาวางแผนกันว่า เขาจะวิ่ง track A กัน เพื่อที่จะเอาเวลาก่อน
อืม
แล้วอีกอีกวันหนึ่งเอาจริงก็มาวิ่ง track B เพราะทุกคน
อ่ะสรุปว่าตอนนี้คลองห้ากลายเป็น track A คนอยากวิ่งมากกว่า track B แล้ว
คือทุกคนน่ะเชื่อว่า track B
ดีใช่
ดีเขาก็เลยจะเก็บไว้เป็นรอบเอาจริง
อ๋อ
ผม
A วิ่ง A เพื่อเอาเข้ารอบก่อนแล้ว
ใช่ครับ
B มาฉายอ่าแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งวันแรก
ใช่ครับ
B เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาจริงจะไม่ได้ track A อ่าอ่า
ผมคิดกลับ ผมเอาเลย เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะเสีย
อ่า
อย่างน้อยถ้าผมเป็นอะไรผมก็กลับไปแก้ไขอีกวันหนึ่งได้
อ่าอ่า
ผมก็เลยวิ่ง track B แล้วก็ณตอนนั้นก็ก็หมดเท่าที่มี ปรากฏว่ามันไปได้
เท่าไหร่
แปดจุดศูนย์ศูนย์หก ผม qualify เข้ามาที่โหล
ถูกก็ถึงบอกว่าโหแม่งมาทรงโคตรดีเลย
ใช่
แล้ว qualify แบบนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วจะแล้วจะไปยังไงวันจริงจะเอายังไง
qualify เข้า qualify เข้ามาที่โหล
อ่าซึ่ง speed ดีวันนั้นเนี่ยคู่แข่งคุณเนี่ยไอ้ปอนเนี่ยแสงออร่าลงโอ้โหยืนในสนามอยู่เงี้ย
ซึ่ง จริงๆผมผมยอมรับนะผมประมาทเขามากนะ
อ่า
คุยกันแบบตรงๆเลย
อ่าอ่า
ผมก็คิดนะว่ารถเต็มลำคนอื่นเขาเป็นสัตว์ประหลาดกันหมด
อ่านี่ก็สับประหลาดแล้วอ่า
ใช่ครับนั่นคืออาร์สองรถบ้าน
เออ
มันจะ
มันจะมันจะมันอาถูก
แรงสักแค่ไหน อ่ะถูกไหมครับ
ถูก
ปอนเทคซ้อมกันแรกรู้สึกจะแปดหนึ่ง
หลอนแดกเลยดิ
มาเลยก็ทำกันบ้านดี
อ่าสามห้า
อ่ามาเลยซ้อมแปดห้าแปดสี่แปดสามเก็บรถ
ไม่บอกไพ่ให้ดูว่าไพ่สุดท้ายคืออะไรเก็บรถ
อ่า วันจริงโผล่แปดหนึ่งเลย
อ่า
วัน qualify อ่ะผมเข้ามาที่โหล
อ่า
ผมได้วิ่งคันที่หนึ่ง
ถูกถูกถูก
ผมจั่วหัวแปดศูนย์ศูนย์ขึ้นที่หนึ่ง
ใช่
กลายเป็นคนอื่นโลกหมดเลย
ถูกต้อง
อ่า
ม้าโซสุดท้ายอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วกูต้องมาวิ่งคันแรกซึ่งมันบ่งบอกในการแข่งขันอยู่แล้วว่ากูอันดับโล
ใช่
กฎของการแข่งขันรถ drag นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย qualify ดีสุดวิ่งทีหลังได้ดูเพื่อนก่อนไล่ลงมา
ใช่ครับ
คนสุดท้ายวิ่งก่อนไม่ใช่คนวิ่งก่อนคือคนเท่สุดนะคนสุดท้ายในวงการ drag คือห่วยสุด
ห่วยสุดโลสุด
แล้วทุกคนก็พูดตรงๆนะอย่าโกรธกันนะอะไร
ใช่ครับ
ผมมั่นใจว่าคนดูทั้งประเทศวันนั้นก็โฟกัสแค่แก๊งมาเลกับสปีดดี
ใช่ ใช่
แค่นั้น
ใช่ไม่ได้อยู่ในสายตา
อ่า ไอ้นี่กระโดดตั้มแต่เท่าไหร่นะ
แปดศูนย์ศูนย์หก
อีกสี่ตัวที่เหลือเนี่ย ถ้าจะจำไม่ผิดเนี่ย ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเองว่ามันวิ่งได้ยังไง อันนี้เรื่องจริงนะครับแม้กระทั่งผมพากกับจิมมี่ข้างบนไอ้ทิศ มันเร็วมากอะนึกออกปะการบ้านมันถูกถ่ายมาให้กับแก๊งมาเลทั้งหมด
ใช่ครับทิ้งภาระให้คนอื่นหกคันนั้นน่ะถ้าไม่นับมาเลถ้าเอาคนไทยเนี่ย พี่ลองนึกดีๆเขาคือ dragster ทุกคนเลยนะจุ๋ยหวานเจี๊ยบ
เออ
วัสสุ
เออ
พี่จอยปอนเทค
เออ เออ
ผม อ่า
แชมป์ Souped Up ก็สองแล้วอ่ะ
ซึ่ง อ่าใช่ครับซึ่ง
เออ
คือถ้าจะไปบอกว่าเขาจะขับพลาดคงเป็นไปไม่ได้
อ่า
ว่ากันที่ดวงวันนั้นผมดวงดี
อ่า อ่า
อ่าพอผมเข้ามาเป็นที่หนึ่งข้างความกดดันก็ไปอยู่ที่คนอื่น
เพราะฉะนั้นจะบอกท่านผู้ชมว่าการดูการแข่งขันนะครับ มันต้องดูให้จบอย่าเพิ่งตัดสินใจจากการ qualify เห็นไหม อย่าไปโบราณเขาบอกเลยนะสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ใช่ครับ
ก็เรื่องจริงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละคือการบอกท่านผู้ชมว่าการดูการกีฬาการแข่งขันความเร็วอ่ะหนึ่งผมว่าปีนี้ท่านผู้ชมเริ่มเริ่มรู้เรื่องรถเยอะขึ้น ผมเคยคุยกับก๊อฟว่าวันในการแข่งขัน Souped Up ถ้าเราเรามองแต่รถวิ่งหกวิ่งเจ็ดวิ่งหกวิ่งเจ็ด รอดูรุ่นสุดท้ายแล้วปิดทีวีนอนผมว่าไม่ถูก
ใช่ครับ
คุณต้องดูตั้งแต่รุ่นเริ่ม
ใช่
ว่ามันกติกาเป็นยังไงแบบไหนรุ่นนี้ Pro Six มันจำกัดแบบไหนมันยังไงแล้วคุณจะสนุกกับมัน คุณจะเข้าใจอรรถรสของมันสองคุณจะเข้าใจในตัวนักแข่งมากขึ้นเมื่อคุณเข้าใจรถคุณจะเข้าใจในตัวนักแข่งว่าทำไมเขาถึงเป็นนักแข่งมืออาชีพไม่ใช่ว่าทำรับตังค์แล้วจบไม่ใช่เขาต้องศึกษาว่ารถคันนั้นเป็นยังไงเข้ากับเขาไหมสองถ้ามันปรับให้เข้ากับเขาไม่ได้เขาก็ต้องปรับตัวเขาเข้าไปหารถ
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะแต่ละอู่ที่มาจ้างทำรถไม่ได้ตรงใจคุณหรอก
ใช่ ใช่ครับ
เขาก็จะมี culture ของเขาอย่างอู่พี่อ้วนเขาก็จะมีสไตล์ของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็ต้องมีเจอกันคนละครึ่งทาง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นมืออาชีพมันต้องปรับตัวได้เสมอเหมือนปลากัดที่แม่งปรับได้เสมอถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมอันเนี้ยอันนี้คือจะบอกว่าคุณสมแล้วที่เป็นนักแข่งมืออาชีพ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
แล้วผมจะบอก ท่านผู้ชมนะครับว่า ย้ำอีกทีว่าเฮ้ยกีฬาแข่งรถมันไม่ได้น่ากลัวถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีความปลอดภัยในตัวคุณเองแล้วคุณมีสติในการขับไม่มีอะไรน่ากลัวและที่สำคัญต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ leo อีกครั้งที่สนับสนุน ผู้ชายคนนี้ตอนนี้ก็อยู่ระดับ top สิบในประเทศอะ ว่าเป็นตัวขี่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงนี้ว่าคุณแม่งอยู่ตรงนั้นละคุณยืนถึงตรงนั้นละคุณไม่ใช่ก๊อป
ขอบคุณครับ
ไปเชงกันสาม สี่ เจ็ดไม่ใช่ก๊อปที่ไปซัดรถกันเจ็ดเอ็ดเหมือนเมื่อก่อนละคุณคือคนที่รู้ว่าขับรถเร็วต้องไปขับในสนาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขับรถปกติขับช้าๆบนถนนเพราะทุกเช้าเขาส่งลูกทุกเช้านะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวายมันเปลี่ยนไปอย่างที่ผมบอกฝากกันไว้ด้วยอ่ะสุดท้ายกิจการที่คุณทำอยู่ อยู่ตรงไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อ่าถนนกิ่งแก้วครับบางพลีใช่ครับ
กิ่งแก้ว หกหกอะไรนะหกสองนะ
ก่อนถึงซอยหกสิบสองทับสอง
ก่อนถึงซอยหกสิบสอง
ครับ
ทับสอง
ใช่ครับ
นะครับลานดินมีรถสิบล้อ จอดข้างในเยอะๆรถเครื่องจักรเยอะๆเข้ามาได้
ใช่ ครับ เข้ามาได้เลยครับ
รับซื้อ
รับซื้อทุกสภาพ
รับประมูล
รับประมูลงานราชการ
อะไรก็ตามที่มีล้อ
ใช่ครับไม่มีล้อก็เอาครับใช่
เป็นเหล็ก ที่เป็นเหล็กก็เอา
ใช่ครับเอา
ได้หมด
ได้หมด
ทุกสภาพเชื่อเถอะครับเคยมาแล้วซื้อเรือมาแล้วแล้วไม่ใช่เรือข้ามฟากด้วยแม่งซื้อเรือรบครับ ไม่ซื้อเรือรบทหารมาลำหนึ่งมานั่งเลาะเม็กนั่งเลาะเหล็ก เออมันก็สู้ชีวิตดีนะมาซื้อหมดทุกอย่าง
ซื้อครับซื้อทุกอย่าง
ใช่ไหม อ่าแล้วก็มีกิจการขายรถซิ่ง
ขายครับผมมีรถซิ่งใช่ครับ
ของคุณเป็น passion อ่ะ อ่าเสริม passion
ชอบอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ขับไปขายไปอะไรเงี้ยครับ
อ่าขับไปขายไปก็มีตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับอ่ะติดต่อยังไงช่องทางการติดต่อมาช่วยประมูลมาซื้อหรือยังไง
ใช่ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสามครับห้าห้าแปดหนึ่งห้าห้าห้าครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook ก็นนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญา
ครับภาษาไทย
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษจะขึ้นข้างล่างให้นะพี่เบิร์ดเออ
ครับแล้วก็ อ่า ไอ จี กับ TikTok ก็จะเป็น golffy นนท์ปกรณ์ครับ
มี TikTok ด้วย
ใช่ครับ
ร้ายกาจจริงเชียว
แล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจ
อ่า
ของเป็นชื่อ golffy leo ครับ
อ่า
ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ให้กันเยอะๆ ขอบคุณครับ
แจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วมากลีโอครับคุณเลือกคนไม่ผิดแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับ อยากจะสดชื่นอยากจะเขาเรียกว่าอะไร refresh ร่างกายเวลาเหนื่อยๆก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้ก็มีกันทุกกิโลอยู่แล้วผลิตภัณฑ์ลีโอดื่มเข้าไปก็สดชื่นเลยนะครับที่สำคัญที่สุดวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟด้วย
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
นะครับที่เปิดบ้านให้เรานะครับและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับรวมกันยังไงก็มันกว่าวันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ